สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผมบอย joystickthai นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวศูนย์หน้าที่ฮอตที่สุดใน patch 2015 นะฮะก็จะเป็นตัวนี้ครับ Harry Kane นะครับ ศูนย์หน้าดาวรุ่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ เป็นตัวที่ค่า stat เยอะสุดนะครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเพิ่มจาก 63 เป็น 77 นะสำหรับตัวบวก 1 นะ เดี๋ยวเรามาดู stat กันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่ามันทำอะไรกันได้บ้างนะครับผม สำหรับ stat เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 77 นะครับ จบสกอร์ดี พลังการยิงนะครับ speed ต้น แล้วก็เลี้ยงบอลนะครับ คือถ้าเป็นบวก1เนี่ย มันก็จะเป็นกองหน้าที่ดูธรรมดานะครับ หาได้ทั่วไป แต่พอเป็นบวก5ปุ๊บเนี่ย ดูนะครับ ค่าพลังต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คือมันจะเลย 80 แทบทั้งหมด นะครับ อย่างจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะ พลังยิงเยอะ ยิงโค้งได้ ยิงไกลดีนะครับ เตะลูกโทษได้ โหม่งบอลก็ได้ ยืนตำแหน่งดีอีก ความเร็วก็มี speed ต้นโคตรเร็วคล่องตัวก็ได้อีก ปฏิกิริยาก็มีอีกนะครับ ความอึดแข็งแกร่งกระโดดได้หมดนะครับ สมดุลค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็นตัวที่ผอมนะครับ แล้วก็สมดุลไม่ดี เพราะงั้นเนี่ยถ้าโดนชนหนักๆเนี่ยเซแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็มีความแข็งแกร่งน่าจะพอยันอยู่ได้บ้าง แล้วก็สัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับ โอเค ส่งสั้นก็ดีนะ เพราะงั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่เล่นบอลบนพื้นได้ดีมากนะ ส่งไกลไม่ได้ใช้นะ เปิดบอลไม่ได้ใช้ นะครับ ควบคุมบอล 81 กับ 85 นะครับ เลี้ยงบอล 85 ก็ถือว่าเป็นตัวเลี้ยงบอลติดเท้า พอสมควรในระดับกองหน้าตัวสูงนะครับ ควบคุมบอล 81 เนี่ยก็เรื่องลูกยิงลูกอะไรควบคุมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีอยู่แล้ว เลี้ยงบอลเร็วก็เฉยๆนะ เพราะว่าไม่ใช่ตัวที่เป็นปีกนะครับ แล้วก็ค่าที่สำคัญของมันเนี่ยไฮไลท์ก็คือการอ่านเกมมากถึง 83 นะ นึกว่าเป็นพวกมิดฟิลด์ตัวรุกนะ เพราะงั้นเนี่ย Harry Kane ปีนี้จะเป็นตัวที่หาช่องค่อนข้างดี แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกม มีทีมเวิร์คค่อนข้างดีอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูที่เลเวล 20 กันบ้างครับผม อันนี้เลเวล 20 เนี่ยผมก็เพิ่งตีได้สดๆร้อนๆเลยนะเมื่อวานนี้นะครับ เพิ่งตีได้เมื่อวานนี้เองนะครับผม ใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้นะครับ พอเลเวล 20 ปุ๊บเนี่ยที่บวก 5 นะ ค่า stat เนี่ยเกิน100เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ที่มันจำเป็นสำหรับเป็นกองหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะจะ100เพียบเลยมีแค่พวกเนี้ย99 ก็ไม่ถึง100นะ ไม่งั้นเนี่ยเกิน100เกือบหมดนะครับ ยกเว้น volley ซึ่งไม่ค่อยได้ volley อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าดูจากแค่ stat เป็นตัวที่โคตรน่าใช้นะครับสำหรับการเป็นกองหน้านะ ทีนี้ มันมีพลังแฝงด้วยตัวนี้มีพลังแฝง finesse shot นะ เพราะงั้นยิงลูกปาลูกเข้ามุมเนี่ยดีอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เราจะพูดถึง stat อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ ดูไฮไลท์แล้วก็วิเคราะห์กันไปว่าข้อดีข้อเสียจุดเด่น การเล่นของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับเคนปีนี้มีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะ ว่ามันเป็นของจริงหรือว่าย้อมแมวกันแน่ครับผมตอบได้เลยนะว่าเป็นของจริงนะเพราะว่าการที่ให้มันเล่นหน้าเป้าเนี่ยการขยับหาช่อง ความคม ความแรงในการยิงอะไรพวกนี้การอ่านเกมการแบบมีส่วนร่วมกับเกมทีมเวิร์กเนี่ยทำได้แทบทุกอย่างแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยทำได้ดีมากๆดูอย่างลูกนี้ก็ลากโซโล่ไปเลยฮะ เลี้ยงบอลค่อนข้างติดเท้านะถ้าแบบว่าไม่ได้กดให้มันวิ่งเร็วนะเพราะงั้นเนี่ยเป็นตัวที่เลี้ยงบอลติดเท้าอยู่แล้วแล้วก็ยิงเข้าเสาได้ดีด้วยเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ มี skill แฝงเป็น finesse shot นะครับเพราะงั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ยิงค่อนข้างคมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วย stat ของมันเนี่ยก็จบสกอร์ถึง 85 เพราะงั้นเนี่ยเวลายิงเข้าไปเนี่ย ไว้ใจได้นะครับเวลายิงในกรอบเขตโทษด้วยตีนขวาเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนความอึดก็มีเยอะแข็งแกร่งก็มีอย่างจังหวะนี้ก็เบียดแย่งเข้าไปได้ครับผม ถ้าเป็นกองหน้าทั่วไปอาจจะแบบ วิ่งไปแล้วก็แรงหมดนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ครับแล้วก็ด้วยปฏิกิริยาเนี่ยแล้วก็อ่านเกมเนี่ยเป็นตัวที่พร้อมเล่นบอลตลอดเวลาครับผมหาช่องได้ดีแน่นอนครับจังหวะการหาช่องการวิ่งเนี่ยเห็นไหมหาช่องก็ดีความอึดมีแล้วก็ลากเข้าไปครับโยกนิดนึงแล้วก็ยิงเข้าเสาไปเลยครับ หากใครต้องการกองหน้าที่สร้างความแตกต่างแล้วก็ครบเครื่องเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะถ้าเป็นบวก5นะครับใครที่มีงบเนี่ยก็อยากจะ ให้ใช้กันนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นดีจริงๆนะครับใช้ในการหาช่องหาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าข้อเสียมันมีไหมก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ทักษะได้แค่3ดาวเท่านั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเล่นท่าการโยกการอะไรอาจจะดูไม่ค่อยคล่องเท่าพวกตัว4ดาวนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับในฐานะที่เป็นกองหน้าตัวใหญ่เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้คล่องแบบจี๊ดจ๊าดเท่าพวกแบบเมสซี่โรนัลโดอาซาอะไรพวกนั้นคงไม่ใช่ครับ แต่ว่าเล่นท่าได้ไหมก็เล่นได้นะเล่นได้ท่าโยกท่าหมุนตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่จุดเด่นมันอยู่แล้วไงเป็นตัวที่ทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เด่นจุดเด่นของมันเนี่ยอยู่ที่ค่าอ่านเกมฮะแล้วก็ การเล่นกับทีมการมีทีมเวิร์กเล่นบอลกับพื้นหาช่อง จ่ายทำชิ่งแล้วก็วิ่งหาช่องต่ออะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบกองหน้าสไตล์นี้เรื่องจบสกอร์ก็หายห่วงอยู่แล้วยิงยังไงก็ โอกาสเข้าเยอะนะครับถ้ามัน โกมันไม่เซเวอร์จนเกินไปนะครับแล้วก็มุมดีๆเนี่ยยิงยังไงก็เข้านะครับพอมี finesse shot แล้วก็จบสกอร์แล้วก็ความแรงในการยิงเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับ เรื่องความมั่วความอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวที่มีปฏิกิริยาเยอะครับเพราะงั้นเวลาเสียบอลเนี่ยถ้าบอลอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันวิ่งเข้าไปเล่นได้เลยอย่างลูกนี้ครับผม อันนี้จังหวะที่ตัดมานี่ก็จะพยายามเอาที่มันจังหวะที่มันนานๆนิดนึงนะเพราะว่าอยากให้ดูการขึ้นเกมด้วยว่าเวลามาขยับหาช่องเนี่ย มันดีจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะงั้นเนี่ย จากที่เห็นมาก็จะหายห่วงเห็นไหมเวลาการหาช่องหาอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะวิ่งตลอดมันจะพร้อมเล่นบอลตลอดจะชี้มือชี้ไม้ตลอดเพราะงั้นเนี่ย ดูการวิ่งของมันนะครับแล้วก็ส่งไปให้มันนะครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับผม เกือบลืมครับผมข้อเสียของมันอีกเรื่องนะก็คือจะเป็นตัวที่ ความฟิตค่อนข้างต่ำนะครับอย่างเช่นเวลาจะเริ่มเกมอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยหัวตั้งนะครับ คือมันจะเป็นแบบหัวตกๆค่อนข้างบ่อยนะครับถามว่าบ่อยแค่ไหนประมาณ10แมตช์เนี่ย จะมีหัวตกประมาณสัก3แมตช์ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างบ่อยนะในระดับกองหน้าระดับ top นะเพราะว่าบางทีเราอยากเอามันลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เล่นใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ฟิตคือถ้ามันไม่ฟิตเนี่ยมันก็จะเชื่องช้าจับบอลลั่นยิงไม่ดียิงแป๊กนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเป็นตรงเนี้ยเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนของมัน อีกเรื่องนึงก็คือจะเป็นเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับที่มันไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่แต่อย่างว่านะมันเป็นกองหน้าตัวใหญ่ นะครับได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ ส่วนคนที่บอกว่าเอ้ยพี่ซื้อเคนมาบวก5ใช่ไหมใช้ไม่เห็นดีเลยนะครับเอาไปเล่นแม่งก็โดนเบียดนิดหน่อยก็ปิวก็กระเด็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่กองหน้าสายชนอยู่แล้วครับมันเป็นกองหน้าหาจังหวะหาช่องอะไรอย่างนี้แล้วก็จบสกอร์ซะมากกว่านะครับคือถ้าใครไปเล่นแบบเป็นกองหน้าสายชนสายไถเนี่ยแนะนำให้เป็นพวกอีบา PW อีบา11หรือไม่ก็พวกด็อกบา2010อะไรแบบเนี้ย น่าตอบโจทย์มากกว่านะเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่กองหน้าสายชนครับมันเป็นกองหน้าสายที่ประมาณว่า มีส่วนร่วมกับเกมแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับคือทำได้ทุกอย่างในการเล่นเป็นกองหน้านะครับเกือบครบเครื่องจริงยกเว้นเรื่องเลี้ยงบอลแค่นั้นแหละนะครับที่จะติดไว้อยู่นิดนึงเพราะว่ามันจะค่อนข้างเชื่องช้านะ ดูอย่างจังหวะนี้ก็ทำแบบทื่อๆบื้อๆนะแต่ว่าอีกฝั่งเขาแย่งไม่ได้เองนะ ก็ถือว่าโชคดีไปครับ เห็นไหมฮะ เรื่องความคมนี่หายห่วงอะยิงง่ายๆยังไงก็เข้านะครับ จังหวะนี้ผมส่งบอลมาให้เคนเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรมากคือถ้ามีจังหวะให้วิ่งมันก็จะวิ่งนะแต่อย่างลูกตะเกียมันก็ถ้าวิ่งไปมันก็จะล้ำหน้าใช่ไหมมันก็ไม่วิ่งนะก็ยืนรอบอลเฉยๆอย่างลูกนี้ก็รับบอลเข้ามาก็ชิปเข้าไปง่ายๆครับคุมบอลดีอยู่แล้วนะครับ สบายๆลูกนี้ตัดบอลมาได้ครับส่งไปชิ่งมาครับแล้วก็ หลอกยิงทีนึงแล้วก็ยิงเข้าไปอ้าวไม่เข้านะครับติดเลือกเพื่อนร่วมทีมนะ กลายเป็นลูกล้ำหน้าเฉยนะจริงๆลูกนี้มันต้องนับว่าเป็นเข้านะเว้ยเพราะมันเข้าไปแล้วนะครับมันไม่ยอมยกขาออกนะ จังหวะต่อไปฮาเมสส่งมาให้เบลแล้วก็ลากไปที่เคนนะครับยิงเข้าเสาไปเลยครับอย่างที่บอกเป็นตัวที่ยิงคมนะคือถ้าตัวที่ยิงคมเนี่ยมันจะยิงเข้าเสาค่อนข้างบ่อย นะเพราะว่ามันยิงเข้ามุมไง อย่างลูกแบบยิงจังหวะเดียวแบบพวกนี้ทำได้ดีมากนะคือถ้าจ่ายเข้าไปในเขตโทษเนี่ยแล้วมันมีช่องยิงมีมุมยิงเนี่ยยิงสวนไปได้เลยฮะโกรับไม่ทันแน่นอนนะผม ลูกนี้ก็ยิงเข้าไป โกรับได้นะ เดี๋ยวเรามาดูลูกเตะมุมกันบ้างครับลูกกลางอากาศ ก็เป็นตัวที่ หาจังหวะในการเล่นลูกกลางอากาศค่อนข้างดีนะคือจริงๆอ่ะถ้าดูจากพลังเนี่ยมันก็ปานกลางใช่ไหมดูไม่น่าจะเป็นตัวที่เล่นกลางอากาศดีเท่าไหร่เพราะตัวค่อนข้างบางแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวที่เล่นแบบลูกโฉบลูกอะไรแบบเนี้ย ดีมากๆ เพราะว่ามันหาช่องอ่านเกมดีครับ แล้วก็พวกค่า stat ต่างๆเนี่ยค่อนข้างสมดุลทุกด้าน เพราะงั้นเนี่ยเป็นตัวที่ เล่นได้ทุกแบบนะครับ กลางอากาศพื้นดินเล่นได้หมดนะครับ แต่อาจจะดูไม่เด่นมากด้านใดด้านหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ อย่างลูกนี้โฉบเข้ามานะ แต่ก็ยิงไม่เข้านะ แต่อย่างดีได้มุลเลอร์ซ้ำเข้าไปนะครับผม จังหวะนี้ครับผมคริสเตียน อีริกเซนลากมา ได้ช่องนะครับ เปิดยัดไปให้เคนแล้วก็ยิงไปชนเสานะ จริงๆลูกนี้มันน่าจะเข้านะครับผม มาดูต่อไปเรื่อยๆครับอีริกเซนได้บอลมาส่งมาให้เคนนะครับ เคนก็โยกหนึ่งครับ แล้วก็โยก2ทีแล้วก็ปั่นเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ พลังการปั่นนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ค่าพลังปั่นเนี่ย80นะครับ น่าจะ80นะ ที่บวก5นะ เพราะงั้นเนี่ยการจบสกอร์ทำได้ทุกแบบ ลูกมง ลูกบนพื้น ยิงเลียด หรือว่ายิงปั่นได้หมดนะครับ จังหวะนี้ด็อกบาร์ผม ส่งมาให้เคนนะครับ เคนก็พลิกไปพลิกมาก็ยิงเข้าเสานะครับ ยิงลูกแปรคมมากนะสำหรับตัวที่มี finesse shot นะ บางทีมันเหมือนจะไม่เข้าใช่ไหม แต่มันก็เข้าไปได้นะ คือมันเข้าเสาไง เข้าข้างเสาไปเลย นะครับ โกมันรับยากอยู่แล้วนะครับ ดูจังหวะต่อไปครับ ตรงนี้ก็มั่วไปมั่วมานะครับ ฮาเมสได้มาส่งมาให้ล็อบเบน แล้วก็เนี่ยครับ คือมันจะวิ่งเติมมาค่อนข้างดีนะ คือรับบอลปุ๊บเลี้ยงไปนิดนึงแล้วก็ยิงได้เลย หามุมยิงได้เลยครับ สบายมาก เนี่ยเห็นไหมฮะ การตักข้ามมาพร้อมเล่นบอลนะ ไม่เอ๋อนะครับ วิ่งไม่เอ๋อแล้วก็ยิงเข้าไปครับ คือบางตัวเวลาตักข้ามหัวกองหลังเนี่ย มันจะแบบ เฮ้ย วิ่งกลับไปดูบอลใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ มันจะวิ่งแบบวิ่งมองบอลตลอดนะ เพราะงั้นเนี่ย เวลาจังหวะที่เข้าได้เข้าเข็มเนี่ย มันจะพร้อมเล่นบอลตลอดเวลานะครับ ทีนี้ก็มาดูบทสรุปกันครับว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ สำหรับปัจจุบันนะ ที่ราคาบวก1อยู่ที่ 1.2M นะครับ วันที่ 11 นะครับ เวลา 4 โมงเย็นนะครับ อยู่ที่ 1.2M ในขณะที่บวก5เนี่ย ตอนเนี้ย พุ่งขึ้นไปเป็น 49.9M นะครับ จากที่เมื่อวานเนี่ย ตอนที่พี่ตีบวกเนี่ย ราคาบวก5มันแค่ 42M เท่านั้นเองนะครับ ถามว่าคุ้มไหมในราคา ตีไป 50M แล้วกันนะครับ ตีไป 50M ถามว่าคุ้มหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าถ้ามีเงินก็คุ้มนะครับ คือสำหรับคนที่ไม่มีเงินเราจะมาซื้อเคนเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะเปลืองไปนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแค่ตัว 2014 นะครับ มีโอกาสขึ้นโอกาสลงได้นะครับ แล้วก็ ตัวบวก1เนี่ย ราคาถึง 1.2 ล้าน ในขณะที่ stat มันแค่ 77 เท่านั้น ถามว่าแพงไหม ในช่วงที่มันยังเป็นการอัพ patch ใหม่เนี่ย ก็ยังถือว่าพอได้นะครับ แต่คิดว่าในอนาคตเนี่ย ราคามันก็อาจจะลงไปอีก อาจจะเยอะ อาจจะน้อยขึ้นอยู่กับความนิยมนะครับผม ซึ่งในราคาบวก5เนี่ย ถามว่าแพงหรือเปล่า ก็ยังแพงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆ 50 ล้านเนี่ย เอาไปซื้อพวกด็อกบาร์ U10 ตอเลส 09 9 หรือว่าอีบา11เนี่ย มันก็เป็นกองหน้าระดับท็อปมากกว่านะครับในกองหน้าบวก1แต่ถ้าเกิดว่าใครมีครบหมดแล้ว3ตัวนั้นเนี่ยแล้วอยากได้เคนไปใช้เนี่ยตอบได้เลยว่าคุ้มครับผมเพราะว่าเป็นกองหน้าที่มันสไตล์แตกต่างจาก3ตัวที่ผมกล่าวขึ้นมานะครับใครที่ชอบแบบกองหน้าประเภทที่ว่าครบเครื่องนะครับ ตัวเดียวเอาอยู่เลี้ยงได้ปั่นได้ยิงได้หม่งได้แล้วก็หาช่องดีทีมเวิร์กดีตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคนที่มีงบนะครับเพราะงั้นก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับส่วนที่ถามว่าสรุปว่าเคนเนี่ยมันของจริงหรือว่าย้อมแมวเนี่ยตอบได้เลยว่าของจริงแน่นอนครับผม นะครับโอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็รีวิว Harry Kane เท่านี้ก่อนละกันครับหวังว่าจะเป็นแนวทางให้คนที่กำลังเลือกกองหน้าใช้อยู่ได้เป็นประโยชน์กันนะครับก็สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับคลิปหน้าใครอยากให้รีวิวตัวไหนหรือทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ฮะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ